เรากินข้าวกันมาตั้งแต่เด็ก กินแทบทุกวัน กินมาตลอดทั้งชีวิต แต่มีคำถามหนึ่งที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา คือทำไมอยู่ๆข้าวถึงถูกมองว่าเป็นต้นเหตุของเบาหวาน การอักเสบ และโรคเรื้อรังเต็มไปหมด ทั้งที่คนรุ่นพ่อแม่ ปู่ย่า ก็กินข้าวเหมือนเรา แต่ไม่ได้เป็นเบาหวานกันง่ายขนาดนี้ คำถามนี้สำคัญมาก เพราะถ้าเราตอบผิด เราอาจกำลังโทษอาหารผิดตัว และพาตัวเองไปสู่การกินที่ยิ่งทำร้ายร่างกายในระยะยาว ความจริงข้อแรกที่ต้องยอมรับคือ ข้าวไม่ได้เปลี่ยนไปเร็วเท่ากับร่างกายของเรา สิ่งที่เปลี่ยนไปจริง ๆ คือระบบเผาผลาญ ฮอร์โมน ความเครียด การนอน และรูปแบบชีวิตทั้งหมด คนสมัยก่อนกินข้าวหลังจากใช้แรงงาน เคลื่อนไหวทั้งวัน นอนเป็นเวลา ไม่ได้จ้องจอ ไม่ได้เครียดสะสม แต่ร่างกายคนปัจจุบันกินข้าวในวันที่แทบไม่ขยับตัว เครียดตั้งแต่เช้าจรดเย็น นอนดึก และอินซูลินทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา เมื่อบริบทของร่างกายเปลี่ยน แป้งที่เคยเป็นพลังงาน กลับกลายเป็นภาระทันที เพราะร่างกายไม่ได้ต้องการพลังงานเพิ่ม แต่กลับถูกบังคับให้รับเข้าไปทุกวัน สิ่งที่ตามมาคือน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นง่าย อินซูลินหลั่งถี่ขึ้น และเมื่ออินซูลินสูงซ้ำๆ ร่างกายจะเข้าสู่โหมดสะสมไขมัน และการอักเสบโดยอัตโนมัติ นี่คือจุดที่ทำให้ข้าวเริ่มถูกมองว่าเป็นผู้ร้าย ทั้งที่จริงๆ แล้วมันเป็นเพียงตัวกระตุ้นในร่างกายที่ไม่พร้อม อีกความจริงที่คนไม่ค่อยพูดกันคือ เบาหวานและการอักเสบไม่ได้เกิดจากข้าวมื้อเดียว แต่มันเกิดจากการกินข้าวในสภาพร่างกายที่อินซูลินดื้ออยู่แล้ว กินในวันที่พักผ่อนไม่พอ กินในวันที่เครียด และกินในมื้อที่ไม่มีตัวช่วยชะลอการดูดซึมเลย ข้าวจึงกลายเป็นแป้งเร็วที่ผลักน้ำตาลให้พุ่งทันที และเมื่อสิ่งนี้เกิดซ้ำทุกวัน ร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณผิดปกติออกมา ทั้งง่วงหลังอาหาร อืด แน่น น้ำหนักขึ้นง่าย และอักเสบแบบที่ตรวจเลือดทีหลังถึงจะรู้ตัว สิ่งที่น่ากลัวคือ หลายคนแก้ปัญหานี้ด้วยการตัดข้าวออกทั้งหมด โดยไม่เข้าใจต้นเหตุจริง ผลที่ตามมาคือร่างกายเข้าสู่โหมดเครียด ฮอร์โมนความเครียดสูงขึ้น ระบบเผาผลาญช้าลง และสุดท้ายกลับอ้วนง่ายกว่าเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนเลิกกินข้าว แต่ไขมันหน้าท้องไม่ยอมไป และผลเลือดยิ่งแย่ลง ทั้งที่ตั้งใจดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ดังนั้นคำถามที่ถูกต้องไม่ใช่ ข้าวดีหรือไม่ดี แต่คือ ข้าวแบบไหนเหมาะกับสภาพร่างกายแบบใด และเรากำลังกินข้าวในจังหวะที่ร่างกายใช้มันได้จริง หรือกำลังผลักมันเข้าไปในระบบที่เผาผลาญพังอยู่แล้ว เพราะข้าวจานเดียวกันอาจเป็นพลังงานสำหรับคนหนึ่ง แต่เป็นชนวนการอักเสบสำหรับอีกคนหนึ่งได้โดยสิ้นเชิง ซีรีส์นี้จะไม่ชวนคุณกลัวข้าว และจะไม่บอกให้คุณเลิกกินข้าว แต่จะพาคุณเข้าใจความจริงเรื่องแป้ง น้ำตาล การอักเสบ และระบบเผาผลาญแบบที่ใช้ได้ตลอดชีวิต เพื่อให้คุณเลือกกินข้าวได้อย่างไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องเสี่ยงเบาหวาน และไม่ต้องพาร่างกายไปสู่การอักเสบโดยไม่รู้ตัว และจากคำถามใหญ่นี้ ตอนต่อจากนี้เราจะเริ่มแยกให้ชัดว่า ข้าวขาวที่ถูกกล่าวหามากที่สุดนั้น แท้จริงแล้วแย่แค่ไหน ใครกินได้ ใครควรระวัง และทำไมบางคนกินข้าวขาวทั้งชีวิต แต่ไม่เคยเป็นเบาหวานเลยแม้แต่นิดเดียว ข้าวขาวถูกตราหน้าว่าเป็นตัวร้ายมานาน ว่าเป็นแป้งเร็ว กินแล้วน้ำตาลพุ่ง กินแล้วอ้วน กินแล้วเสี่ยงเบาหวาน แต่คำถามสำคัญคือ ข้าวขาวทำแบบนั้นกับทุกคนจริงหรือไม่ หรือมันกำลังถูกเข้าใจผิด เพราะเรามองแค่ตัวอาหาร แต่ไม่มองสภาพร่างกายที่รับมันเข้าไป ความจริงคือ ข้าวขาวเป็นแป้งที่ย่อยง่ายจริง และถูกดูดซึมเร็วจริง นั่นหมายความว่ามันสามารถเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้เร็วกว่าแป้งที่มีไฟเบอร์สูง แต่เร็วไม่ได้แปลว่าเลวเสมอไป เพราะสำหรับร่างกายบางประเภท ความเร็วนี้กลับเป็นข้อดีไม่ใช่ข้อเสีย ลองคิดง่ายๆว่า ถ้าร่างกายคุณยังเผาผลาญดี อินซูลินยังตอบสนองได้ปกติ กล้ามเนื้อยังพร้อมรับพลังงาน ข้าวขาวจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานอย่างรวดเร็ว และถูกใช้งานจริง โดยแทบไม่เหลือให้สะสมเป็นไขมัน หรือก่อการอักเสบ นี่คือเหตุผลที่นักกีฬา คนใช้แรงงาน หรือคนที่ขยับร่างกายสม่ำเสมอ สามารถกินข้าวขาวได้โดยไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อข้าวขาวเข้าไปอยู่ในร่างกายที่ไม่พร้อมใช้พลังงาน ร่างกายที่อินซูลินเริ่มดื้อ เครียดสะสม นอนน้อย และขยับตัวน้อย ในสภาพนี้ข้าวขาวจะกลายเป็นตัวเร่งให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเร็ว อินซูลินต้องหลั่งแรงและถี่ขึ้น และเมื่อสิ่งนี้เกิดซ้ำทุกวัน ร่างกายจะเริ่มเก็บพลังงานส่วนเกินในรูปของไขมัน โดยเฉพาะไขมันหน้าท้องและไขมันพอกตับ พร้อมกับกระบวนการอักเสบที่ค่อยๆสะสมแบบเงียบๆ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม บางคนกินข้าวขาวแล้วง่วงทันทีหลังอาหาร บางคนรู้สึกอืด แน่น สมองช้า และอยากของหวานต่อ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะข้าวขาวชั่วร้าย แต่เพราะมันกำลังสะท้อนสภาพอินซูลิน และระบบเผาผลาญที่เริ่มมีปัญหา อีกจุดหนึ่งที่คนมักมองข้ามคือ ปริมาณและบริบทของมื้ออาหาร ข้าวขาวหนึ่งทัพพีที่กินคู่กับโปรตีน ผัก และไขมันดี จะส่งผลต่อระดับน้ำตาลต่างจากข้าวขาวกองใหญ่ที่กินเดี่ยวๆ หรือกินคู่กับอาหารแปรรูป น้ำตาล หรือเครื่องดื่มหวานอย่างสิ้นเชิง ข้าวขาวไม่เคยทำงานลำพัง แต่มันทำงานร่วมกับสิ่งที่อยู่ในจานเดียวกันเสมอ ดังนั้นคำถามว่าใครกินข้าวขาวได้คำตอบคือ คนที่ยังเผาผลาญดี ไม่มีภาวะดื้ออินซูลินชัดเจน น้ำหนักคุมได้ ไม่ง่วงหลังอาหาร และไม่มีสัญญาณน้ำตาลแกว่ง ส่วนใครควรระวังเป็นพิเศษคือ คนที่พุงลงง่าย น้ำหนักขึ้นไว เหนื่อยง่าย ง่วงหลังมื้ออาหาร ตรวจพบไขมันพอกตับ หรือมีประวัติน้ำตาลในเลือดสูง แม้จะยังไม่เป็นเบาหวานก็ตาม สิ่งสำคัญคือ การระวังไม่ได้แปลว่าต้องเลิกกินทันที แต่หมายถึงการรู้จักปรับจังหวะ ปรับปริมาณ และปรับคู่กินให้เหมาะกับร่างกาย เพราะการตัดข้าวขาวออกแบบสุดโต่งในร่างกายที่เครียดอยู่แล้ว อาจยิ่งกระตุ้นฮอร์โมนความเครียด และทำให้ระบบเผาผลาญแย่ลงกว่าเดิม ข้าวขาวจึงไม่ใช่ผู้ร้ายตัวเดียวในเรื่องนี้ แต่มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่าระบบเผาผลาญของคุณยังแข็งแรงอยู่หรือไม่ และเมื่อเราเข้าใจบทบาทของข้าวขาวอย่างตรงไปตรงมา เราจะเริ่มตั้งคำถามต่อไปได้ว่า แล้วข้าวสีเข้มอย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่ ที่ถูกยกให้เป็นพระเอกด้านสุขภาพนั้น ดีจริงทุกกรณีหรือเปล่า และมีอะไรที่คนรักสุขภาพมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับมันบ้าง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของการกินเพื่อสุขภาพ เป็นข้าวสีม่วงเข้มที่มาพร้อมภาพจำเรื่องไฟเบอร์สูง ต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ และช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด จนหลายคนเชื่อไปโดยปริยายว่า ถ้าเปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ปัญหาสุขภาพจะดีขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แต่ความจริงคือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีจริงในหลายมุม และถูกเข้าใจผิดในหลายจุดเช่นกัน จุดแข็งของข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ปฏิเสธไม่ได้ คือปริมาณไฟเบอร์และสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ กลุ่มเดียวกับที่พบในบลูเบอร์รี่และองุ่นสีม่วง สารกลุ่มนี้มีบทบาทช่วยลดกระบวนการอักเสบในร่างกาย ช่วยปกป้องหลอดเลือด และมีผลทางอ้อมต่อการควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด เมื่อกินในบริบทที่เหมาะสม ไฟเบอร์ในข้าวไรซ์เบอร์รี่ยังช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาล ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งเร็วเท่าข้าวขาว และช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนที่เริ่มใส่ใจสุขภาพ หรือมีภาวะน้ำตาลแกว่ง มักถูกแนะนำให้เปลี่ยนมาทานข้าวชนิดนี้ แต่ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือ การคิดว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ไม่ทำให้น้ำตาลขึ้น หรือกินเท่าไหร่ก็ได้ ความจริงคือ ไม่ว่าข้าวจะสีอะไร มันก็ยังเป็นแป้ง และยังให้คาร์โบไฮเดรตในปริมาณใกล้เคียงกัน ถ้ากินมากเกินไป หรือกินในจังหวะที่ร่างกายไม่พร้อมใช้พลังงาน น้ำตาลในเลือดก็สามารถสูงได้เช่นกัน เพียงแค่สูงช้ากว่า ไม่ได้แปลว่าสูงไม่ได้ อีกประเด็นที่คนรักสุขภาพมักไม่ค่อยพูดถึงคือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ย่อยยากกว่าข้าวขาวสำหรับบางร่างกายนี่คือข้อดี แต่สำหรับบางคน โดยเฉพาะคนที่มีลำไส้ไว ลำไส้อักเสบ ท้องอืดง่าย หรือระบบย่อยไม่แข็งแรง ไฟเบอร์และโครงสร้างของข้าวไรซ์เบอร์รี่อาจกลายเป็นภาระทำให้เกิดอาการแน่น อืด หรือถ่ายไม่สุด ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นอาการดีท็อกซ์ทั้งที่จริงแล้วลำไส้กำลังทำงานหนักเกินไป นอกจากนี้การหุงและการเคี้ยวก็มีผลอย่างมาก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่หุงแข็ง เคี้ยวไม่ละเอียด จะยิ่งเพิ่มภาระให้ระบบย่อย และทำให้การดูดซึมพลังงานไม่สม่ำเสมอ ส่งผลให้บางคนรู้สึกเพลียหลังมื้ออาหาร ทั้งที่กินอาหารเพื่อสุขภาพเต็มที่แล้ว สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ไม่ใช่ข้าวลดน้ำตาล และไม่ใช่ข้าวรักษาโรค แต่มันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยลดความผันผวนของน้ำตาลและการอักเสบได้ดี เมื่อใช้ถูกวิธี ถูกปริมาณ และเหมาะกับสภาพร่างกาย ถ้าใช้ผิดบริบท มันก็สามารถสร้างปัญหาได้เช่นเดียวกับข้าวชนิดอื่น สุดท้ายแล้ว ประเด็นสำคัญไม่ใช่การถามว่า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีกว่าข้าวขาวหรือไม่ แต่คือคำถามว่า ร่างกายของคุณตอนนี้ต้องการแป้งแบบไหน จังหวะไหน และปริมาณเท่าไหร่ เพราะข้าวที่ดีที่สุดไม่ได้ถูกตัดสินจากสีหรือกระแสสุขภาพ แต่ถูกตัดสินจากผลลัพธ์ที่ร่างกายตอบสนองกลับมา และเมื่อเข้าใจทั้งข้าวขาวและข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้ว คำถามถัดไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ทำไมบางคนกินข้าวแบบเดียวกัน แต่บางคนอักเสบ บางคนไม่อักเสบ ซึ่งคำตอบไม่ได้อยู่ที่ตัวข้าวเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่สิ่งที่กินคู่กับข้าวในทุกมื้อของชีวิตประจำวัน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางวันกินข้าวเหมือนเดิม แต่รู้สึกอ่อนเพลีย ท้องบวม หรือมีอาการอักเสบขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ความจริงเรื่องการอักเสบจากข้าวไม่ได้ขึ้นอยู่กับสีข้าวเพียงอย่างเดียว ข้าวขาวหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ล้วนมีผลต่อร่างกาย แต่สิ่งที่จะกำหนดว่าคุณอักเสบหรือไม่ อยู่ที่คู่กินของข้าวในแต่ละมื้อ การเลือกอาหารที่ทานคู่กับข้าวสำคัญมาก ถ้ากินข้าวคู่กับผักหลากสี ไฟเบอร์สูง โปรตีนดี เช่นปลา ไก่ หรือเต้าหู้ ร่างกายจะดูดซึมแป้งช้าลง น้ำตาลไม่พุ่งทันที และไม่กระตุ้นอินซูลินมากเกินไป นั่นหมายความว่าระบบเผาผลาญทำงานได้ต่อเนื่อง ลำไส้และตับไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป แต่ถ้ากินข้าวพร้อมของทอด ของหวาน หรืออาหารแปรรูป ร่างกายจะต้องเผชิญกับน้ำตาลและไขมันอิ่มตัวพร้อมกัน นี่คือช่วงเวลาที่ข้าวกลายเป็นตัวกระตุ้นอักเสบทันที ทำให้เกิดพลังงานสวิงสูงต่ำ เหนื่อยง่าย ท้องบวม และเซลล์อักเสบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าข้าวจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ตาม อีกเรื่องที่หลายคนมองข้ามคือปริมาณและช่วงเวลาการกิน ข้าวมื้อใหญ่พร้อมของหวาน หรือดื่มน้ำหวานหลังมื้อ จะทำให้น้ำตาลและอินซูลินพุ่งเร็ว ร่างกายเข้าสู่โหมดสะสมไขมันง่ายขึ้น โดยเฉพาะไขมันพุงและรอบเอว ขณะที่การแบ่งมื้อให้เหมาะสม กินคู่โปรตีนและไขมันดี ร่างกายจะปล่อยพลังงานช้า ไม่เกิดการอักเสบ และระบบเผาผลาญทำงานต่อเนื่อง สรุปง่ายๆ คือ ข้าวไม่ใช่ศัตรู แต่คู่กินของข้าวต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดว่าร่างกายจะอักเสบหรือสบาย การเลือกคู่กินที่ถูกต้องจะช่วยลดอักเสบ ลดความเสี่ยงน้ำตาลพุ่ง และทำให้การลดพุงหรือควบคุมน้ำหนักง่ายขึ้น ลองสังเกตมื้อข้าวถัดไปของคุณ มันคือข้าวคู่กับอะไร ถ้าเป็นของทอด ของหวาน หรืออาหารแปรรูป ลองเปลี่ยนมื้อถัดไปให้คู่กับผักและโปรตีนดี แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างทั้งพลังงานและสุขภาพจากภายใน
คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนกินข้าวเหมือนกันทุกวัน แต่กลับมีน้ำตาลพุ่งง่าย บางครั้งน้ำหนักขึ้น หรือรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกท้องบวม ในขณะที่บางคนกินข้าวก็สบาย ไม่มีปัญหาอะไรเลย ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ข้าวเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เหมาะสม และคู่กินที่เลือก ข้าวเป็นแป้งที่ร่างกายเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเพื่อใช้เป็นพลังงาน ถ้ากินมากเกินไป หรือกินคู่กับน้ำตาลและอาหารแปรรูป น้ำตาลในเลือดจะพุ่งเร็ว ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินมากขึ้นเพื่อควบคุม ทำให้เซลล์สะสมไขมันง่ายขึ้น และระบบเผาผลาญต้องทำงานหนักตลอดเวลา พฤติกรรมแบบนี้สะสมไปนานๆ เป็นสาเหตุหลักของภาวะดื้ออินซูลิน และเสี่ยงต่อเบาหวานและโรคไต สำหรับคนที่มีปัญหาไต การกินข้าวและแป้งในปริมาณมากๆ พร้อมกับโปรตีนหรืออาหารแปรรูปบางประเภท จะทำให้ไตต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อกรองของเสียและน้ำตาลส่วนเกิน นี่คือเหตุผลที่ข้าวสามารถส่งผลต่อไตได้โดยไม่รู้ตัว แม้ว่าจะเป็นข้าวที่ดูดีต่อสุขภาพ เช่นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่ถ้ากินมากเกินไป น้ำตาลในเลือดก็ยังพุ่ง และภาระต่อไตก็ยังสูง ข่าวดีก็คือ เราสามารถปรับวิธีการกินข้าวให้ปลอดภัยต่อทั้งเบาหวานและไตได้ เริ่มจากเลือกข้าวที่เหมาะกับตัวเอง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง หรือข้าวที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ลดการพุ่งของน้ำตาลในเลือด และช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้น การกินคู่กับโปรตีนและไขมันดี เช่น ปลา ไข่ ถั่ว หรืออะโวคาโด จะช่วยลดการสะสมไขมัน และลดภาระการทำงานหนักของไต อีกเคล็ดลับสำคัญคือเรื่องปริมาณและช่วงเวลา กินข้าวในมื้อหลักให้พอดี อย่ากินเกินความต้องการของร่างกาย และถ้าอยากกินมื้อว่าง ให้เลือกน้ำเปล่า ผัก หรือผลไม้ไฟเบอร์สูงแทนของหวาน เพื่อให้ร่างกายไม่ต้องหลั่งอินซูลินมากเกินไป ลดการสะสมไขมัน และลดอาการบวมจากน้ำตาล นอกจากนี้การกินคู่กับอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ เช่น ผักต้ม หรือเนื้อไม่ติดมัน จะช่วยให้ข้าวไม่ทำให้ร่างกายพุ่งเร็วเกินไป การปรับคู่กินแบบนี้ไม่เพียงช่วยลดน้ำตาลพุ่ง แต่ยังช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงการอักเสบของร่างกาย สรุปง่ายๆ คือข้าวไม่ใช่ศัตรู แต่การกินไม่ระวัง ปริมาณเกินหรือคู่กินผิดๆ จะทำให้น้ำตาลพุ่ง ไตทำงานหนัก และระบบเผาผลาญพังได้ การปรับปริมาณ ข้าวที่เลือกและคู่กินในแต่ละมื้อ จะช่วยให้คุณกินข้าวได้อย่างปลอดภัย ลดความเสี่ยงเบาหวาน และปกป้องไตในระยะยาว ลองสังเกตมื้อถัดไปของคุณว่า ข้าวคู่กับอะไร กินมากเกินไปหรือไม่ และกินคู่กับโปรตีนหรือไขมันดีหรือเปล่า การปรับแค่ไม่กี่มื้อก็สามารถลดน้ำตาลพุ่ง ลดภาระไต และลดการอักเสบจากข้าวได้ทันที และที่สำคัญลองจำไว้ว่า ข้าวไม่ใช่ศัตรู แต่เราต้องเป็นเพื่อนที่รู้จักกันให้ดี การปรับพฤติกรรมเล็กๆ ในทุกมื้อจะช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้น ลดพุง ลดน้ำตาล และช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแบบยั่งยืน
มาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด สุดท้ายแล้วเราควรกินข้าวขาวหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ คำตอบอาจไม่ใช่แบบที่คุณคิด เพราะความจริงคือ ไม่มีข้าวชนิดไหนดีที่สุดสำหรับทุกคน มีแต่ข้าวที่เหมาะกับร่างกายและบริบทชีวิตของคุณมากที่สุด เริ่มจากข้าวขาว ข้าวขาวไม่ใช่ผู้ร้าย และไม่ใช่อาหารต้องห้ามเสมอไป ข้าวขาวย่อยง่าย ให้พลังงานเร็ว เหมาะกับคนที่ร่างกายยังไวต่ออินซูลิน คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ใช้พลังงานเยอะ หรือไม่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือด ถ้าคุณเป็นคนผอม เผาผลาญดี ไม่ง่วนหลังอาหาร ไม่อ้วนลงพุง และไม่มีประวัติเบาหวาน ข้าวขาวในปริมาณที่เหมาะสม และกินคู่กับโปรตีน ไขมันดี และผัก ยังสามารถอยู่ในชีวิตคุณได้โดยไม่ทำให้ร่างกายอักเสบ ต่อมาคือข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมจังหวะน้ำตาลมากกว่าพลังงานเร็ว เหมาะกับคนที่มีภาวะน้ำตาลแกว่ง อ้วนลงพุง เหนื่อยง่าย ง่วงหลังอาหาร หรือมีความเสี่ยงเบาหวาน ไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระในข้าวไรซ์เบอร์รี่ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ลดการพุ่งของอินซูลิน และช่วยลดการอักเสบระดับเซลล์ แต่ข้อสำคัญคือ ถึงจะเป็นข้าวดี ถ้ากินมากเกินไป ก็ยังทำให้น้ำตาลพุ่ง และไตทำงานหนักได้เช่นกัน ดังนั้นประเด็นสำคัญไม่ใช่เลือกสีข้าว แต่คือคุณรู้จักร่างกายตัวเองแค่ไหน ให้ลองประเมินตัวเองง่ายๆ ถ้ากินข้าวแล้วง่วง หิวเร็ว น้ำหนักขึ้นง่าย หรือท้องอืด นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายคุณอาจจัดการแป้งได้ไม่ดี ควรลดปริมาณและเลือกข้าวที่มีไฟเบอร์สูงขึ้น ถ้ากินแล้วรู้สึกปกติ มีแรง ไม่ง่วง ไม่บวม คุณอาจยังสามารถกินข้าวขาวได้ โดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด ทีนี้มาดูแผนกินข้าวเพื่อลดอักเสบระยะยาวที่ทุกคนเอาไปใช้ได้ ข้อแรก กินข้าวน้อยลงแต่สม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องตัดข้าว แต่ลดปริมาณให้พอดี และไม่กินซ้ำซ้อนหลายมื้อที่เป็นแป้งล้วน ข้อ สอง ข้าวต้องไม่กินเดี่ยว ทุกมื้อควรมีโปรตีน ไขมันดี และผัก เพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาล ลดการพุ่งของอินซูลิน และลดการอักเสบระดับเซลล์ แต่ข้อสำคัญคือ ถึงจะเป็นข้าวดี ถ้ากินมากเกินไป ก็ยังทำให้น้ำตาลพุ่งและไตทำงานหนักได้เช่นกัน ดังนั้น ประเด็นสำคัญไม่ใช่เลือกสีข้าว แต่คือคุณรู้จักร่างกายตัวเองแค่ไหน สรุปสุดท้ายของซีรีส์นี้คือ ข้าวไม่ใช่ศัตรูของสุขภาพ แต่การกินข้าวแบบไม่เข้าใจร่างกาย คือสิ่งที่พาไปสู่การอักเสบ เบาหวาน และปัญหาไตในระยะยาว ถ้าคุณเลือกข้าวให้เหมาะ กินให้พอดี และจับคู่ให้ถูก ข้าวจะกลับมาเป็นอาหารพื้นฐานที่เลี้ยงร่างกายคุณได้อย่างแข็งแรง ไม่ใช่ทำร้ายมัน และนี่ก็คือซีรีส์ข้าวขาว versus ข้าวไรซ์เบอร์รี่ กินอะไรลดอักเสบดีที่สุด หวังว่าซีรีส์นี้จะช่วยให้คุณมองข้าวต่างออกไป ไม่ใช่ในฐานะผู้ร้าย แต่ในฐานะอาหารพื้นฐานที่ต้องเข้าใจให้ถูกจังหวะ ถูกปริมาณ และถูกกับร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกข้าวขาวหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ สิ่งสำคัญไม่ใช่สีของข้าว แต่คือความเข้าใจว่าร่างกายคุณตอบสนองกับแป้งแบบไหน และคุณกินมันในบริบทของชีวิตแบบใด ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ของเรา ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ เพื่อให้คนรอบตัวคุณได้เข้าใจเรื่องอาหารและสุขภาพมากขึ้นไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไป ขอให้ทุกมื้อของคุณเป็นมื้อที่ไม่ทำร้ายร่างกาย และพาคุณไปสู่สุขภาพที่ยั่งยืนจากภายในครับ